สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประกาศผลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี หก อย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผมกล้วยครับพัชรพลเริ่มรุดครับ
ค่ะกบแพทวิรยาอากาศโชติกุลค่ะ แนะนำตัวเองไปแล้ว
ใช่
ต่อไปก็ต้องแนะนำคณะกรรมการทั้ง ห้าท่านก่อนนะคะ
ครับ
อย่างเป็นทางการค่ะ
สำหรับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรติตัดสินผลงานซุปเปอร์กบจูเนียร์มีทั้งหมด ห้า ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกอาจารย์กบ อาจารย์วรารัตน์ทักษิณวราจารย์ ผู้ช่วยคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ พี่นุวิษณุเทศขยัน ผู้อำนวยการฝ่ายผังและผลิตรายการ ซี ที เอช บริษัท ซี ที เอช จำกัดมหาชน พี่เอ ธานิน ตุ่มไทยสาคร Creative Director บริษัททีวีบูรพาจำกัด พี่เปเล่ คริสโตเฟอร์ วอชิงตัน โปรดิวเซอร์บริษัทกอริลลาโปรดักชั่น และพี่แอ๊ะ ชาติกาศไวยกวี ผู้กำกับโฆษณา โปรดิวเซอร์รายการทีวี และพิธีกรรายการอาราวมีค่ะ สำหรับงานประกาศรางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี หก นี้นะคะ ในช่วงแรกจะเป็นการนำเสนอผลงานของน้องๆต่อหน้าคณะกรรมการทั้ง สิบสอง ทีมกันก่อนค่ะ ซึ่งทีมใดที่สามารถสร้างความสุขได้ถูกใจผู้ชมในงานได้มากที่สุด จะได้รับตำแหน่งขวัญใจกบจูเนียร์ปี หก ไปครองค่ะ สำหรับการนำเสนอผลงานของน้องๆ เพื่อชิงรางวัลขวัญใจซุปเปอร์กบจูเนียร์ในปี หก นี้นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ทีมกับ สิบสอง ผลงานสารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศค่ะ เริ่มต้นการนำเสนอกันด้วยความคึกคักกับเหล่าบรรดาผีๆที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย กับผลงานเรื่องผีตามคนความสุขบนความเชื่อของไทยเลย จากโรงเรียนภูเรืองวิทยาจังหวัดเลยค่ะ
การเปิดเรื่องน่าสนใจดีนะครับ เอาเทคนิคของการคล้ายๆเป็นหนังเนอะเอามาใช้อันนั้นน่าสนใจนะครับ
มาต่อกันด้วยความสุขในอีกรูปแบบที่แตกต่าง
แหม คิดในแง่ดีสิ
ความสุขอันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากการแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นกับผลงานเรื่อง
ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้านั่นสิ เห็นไหม ดาวเยอะขนาดเนี้ย
Gift of Giving โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
คนในเมืองเขาไม่มีโอกาสได้เห็นกันหรอก
จังหวัดชลบุรีค่ะ ยังคงอยู่ที่ความสุขที่เกิดจากการให้ เป็นความสุขที่เดินทางลงมาไกลจากยอดดอยเมืองเหนือกับผลงานเรื่องให้โรงเรียนราชรัฐพัฒนาจังหวัดน่าน
สอนให้เด็กเป็นคนเก่ง มีความรู้
เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นความสุขสนุกสนานคลึกครื้นตามแบบฉบับของลูกอีสานกันบ้างค่ะ กับผลงานเรื่องลาคำแพง โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อไปค่ะมาพบกับผลงานที่จะพาพวกเราทุกคนไปพบกับความสุขใกล้ๆกรุงเทพนี้เองค่ะ เป็นความสุขของชาวคลองบางหลวงในผลงาน หุ่นละครเล็กคลองบางหลวง อนุรักษ์ความสุขอนุรักษ์ความเป็นไทย โรงเรียนรุ่งอรุณ กรุงเทพมหานครค่ะ มาถึงอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีมุมมองที่ล้ำลึกและแปลกแตกต่าง แต่ชมแล้วมีความสุขอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสุขแบบคนเมือง หรือสุขแบบชนบท กับผลงานเรื่องทวิถี โรงเรียนปัญญาประทีปจังหวัดนครราชสีมา
จุดเด่นคือเรื่องของการ การการ การพยายามถ่ายทอดความสมดุลของทุกๆอย่างนะซึ่งซึ่งเส้นนี้ยังคีปมาตั้งแต่อันแรกยันอันนี้อยู่ ซึ่งมันเป็นจุดเด่นแล้วก็ยังทำได้ดีอันนี้เด่นกว่าทีมอื่นๆ เรื่องของบทที่ค่อนข้างกลมกล่อมนะครับ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งรูปแบบของความสุขที่เป็นความสุขง่ายๆ ใกล้ๆตัวที่ใกล้จนหลายคนเคยชินและมองข้ามในผลงานเรื่องครอบครัวคือสุขแท้ โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร
เหนื่อยก็พักไม่เป็นไรหนูยังมีแม่หนูยังมีครอบครัวเรา
ขอโทษนะแม่ที่ทำงานจนไม่ได้ดูแลแม่
หนูขอโทษนะแม่ที่ละเลยแม่ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกผลงานหนึ่งนะคะที่เต็มไปด้วยความสุขแบบหวานๆเย็นๆแต่แฝงคุณค่าความหมายที่ไม่มีวันละลายกับผลงานเรื่องฟาร์มสุขไอศครีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีกรุงเทพมหานคร
แล้วมีใครเป็นไอดอลในการเป็นพิธีกร รายการทีวีไหมฮะ
ไม่ได้มีเป็นแบบว่าใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะแต่คือหนูก็ดูพิธีกรหลายๆรายการแล้วแล้วก็เอาทั้งข้อดีของเขามาประยุกต์ใช้อะค่ะส่วนข้อเสียเพราะถ้าสมมติว่าเราเห็นข้อเสียของคนอื่นเนี่ยหนูก็เอามาปรับใช้กับตัวเองด้วยค่ะ
และในภาคใต้สุดปลายด้ามขวานก็ยังมีความสุขเกิดขึ้นเช่นกันกับทีมที่เรียกได้ว่าเป็นขาประจำของกบจูเนียร์เพราะส่งผลงานเข้าประกวดมาตั้งแต่กบจูเนียร์ปีสองจนถึงปีนี้กับผลงานสารคดีเรื่องยี่งอบ้านฉันโรงเรียนอัครศาสตร์วิทยามูลนิธิจังหวัดนราธิวาส และอีกหนึ่งโรงเรียนที่มาไกลจากถิ่นดินแดนล้านนาแต่จะมาสร้างสีสันและมอบความสุขให้กับทุกคนกับผลงานเรื่องสร้างสุขโรงเรียนเชียงดาววิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่
ที่พี่ชอบมากคือเอาท่อนที่ น้องผู้หญิงคนที่พูด ช่วงท้ายๆอ่ะเออมาแบบ โอ้โห เหมือนมาฮุกตรงนั้นแล้วแบบอื้อหือ นะตรงนี้
พบกับเจ้าของตำแหน่งเกรียนมหานครที่มาในมาดกวนๆกับผลงานเรื่อง Thailand the Happiness จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพมหานคร
เอ่อมันไม่มีข้อจำกัดหรอกว่าสารคดีต้องเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนก็ได้นะครับเรื่องของศิลปะ กับเรื่องของสาระมากกว่า นะครับ งานเราจะเอียงไปทางศิลปะมากกว่าสาระ วิธีการที่จะผสมส่วนต่างๆ ให้มันลงตัวมากกว่านี้ แล้วงานมันจะออกมาในแนวที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ
และผลงานสุดท้ายกับความสุขจากพี่ช่าง ผลกับผลงานเรื่องความสุขของเด็กบ้านนอก วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม
ถามจริงๆ มีสคริปต์ล่วงหน้าไหม เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีอ่ะ แต่ไอ้ความไม่มีตรงนี้สิ่งที่เราที่เราไปเจอ แล้วเราถ่ายทอดออกมา มันซื่อแล้วมันจริงใจ แล้วมันเห็นชัดเจนในสิ่งที่เราพยายามสื่อออกมาให้คนดูได้เห็นนะคะนะแล้วมันก็เห็นเห็นถึง ความความพยายามของเราในการที่เราจะไปไปหาสิ่งเหล่านี้ออกมา
ตอนนี้เนี่ยขอให้กรรมการได้พักหัวใจสักแป๊บหนึ่งก่อนดีไหมคะ เชื่อว่ากรรมการต้องลำบากใจที่จะ
ใช่ครับ
คัดเลือกแน่ๆนะคะ ว่าจะประกาศผลรางวัลในช่วงถัดไปเนี่ยใครจะได้รางวัลอะไรไปบ้าง
ใช่ครับ
นะคะ
ผู้ที่เข้าชิงรางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยมซุปเปอร์กบจูเนียร์ปีที่หก ได้แก่